ธรรมดา
โชว์ลูกตัวเองอีกแล้ว
นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้โหแข่งกันโชว์ลูกตัวเอง
นิดนึง
ตายหน่อยสิคนนั้น
ถ่ายหน่อยได้ไหมอันนี้ลูกฉันถ่ายลูกฉันหน่อย
ส่ง
ทำอะไรล่ะไม่เห็นจะทำอะไร
พี่บุ๊กพี่บุ๊ก
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hands up in the air. ไหนล่ะคนนั้นโอ้โหนี่ฝั่งนี้ตัดภาพมาเป็นไง โอ้โห
นี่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 
เปิดเพลงหน่อยดิเปิดเพลงหน่อย
ทำอะไรเลย
นู่นไงเขาเปิดอ่ะ
เอ๊ะบิดบิดบิดโอ้โหโอ้โห
ไอ้อ่ะฝั่งนี้หน่อยค่ะฝั่งนี้จะตก
นี่
ฝั่งนี้เต้นเต็ม
โอ้โห
ฝั่งนี้เต้นเต็มฝั่งนี้เต้นเต็ม
เอาไงดี
มัน
ฝั่งนี้เต้นเต็มฝั่งนี้เต้นเต็มฝั่งนี้เต้นเต็มโอ้โห
ทำได้นี่
เอาฟังนึกไปทางไหนดีเอา
โอ้โหโอ้โหลูกแม่เจี๊ยบกับแม่เจน
นี่โอ้โหโอ้โหอย่ายิ้มลูกแปะอย่ายิ้มอย่ายิ้มเราต้องคุกโคคุกโค
คนไหนเป็นแปะคนไหนเป็นแปะ
แปะ
แปะ
เติมพลังเติมพลังก่อนเร็วเดี๋ยวเราไปเต้นขอเสียงปรบมือด้วยนะขอเสียงปรบมือหน่อยขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
มียุงยุงมียุงตัวนึงไหม
เต้นเต้นเต้นโอ้โหโอ้มีหมุน
มีหมุนด้วยมีหมุนด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหน่อยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คุณทำตามเจนนะ
เพื่อนตำจริง
สินนะเจี๊ยบสินนะเจี๊ยบสินนะเจี๊ยบ
โอ้โหโอ้โหมันยังไงดี
กล้องไม่ทัน